พระเยซูกินร่วมกับเลวี จากพระธรรมลูกาบทที่ห้า ข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง ภาพวาดที่มีชื่อเสียงของเลโอนาร์โด ดาวินชี เรื่องอาหารมื้อสุดท้าย แสดงให้เห็นว่าพระเยซูกำลังกินกับเหล่าสาวก ผู้คนตั้งฉายาให้พระเยซูว่า คนที่ชอบกินและดื่มไวน์ อาจเป็นเพราะนั่นเป็นการที่พระเยซูทรงชอบกินมาก พระเยซูทรงรักการกินมาก ถึงขนาดที่พระองค์ยังกินอยู่ แม้ในขณะที่พวกฟาริสีและสาวกของยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาอดอาหารเพื่อฝึกฝนศรัทธาของพวกเขา สำหรับพระเยซูดูเหมือนว่าผู้ที่กินอาหารด้วยมีความสำคัญมากกว่าสิ่งที่พระองค์กิน พระเยซูกินกับผู้คนมากมาย พระองค์ทรงรับประทานร่วมกับเหล่าสาวกและพวกฟาริสี พระองค์ทรงกินอาหารร่วมกับผู้คนที่อิสราเอล ที่เรียกว่าคนบาป บางทีพระเยซูทรงรักการกินมาก เพราะพระองค์สามารถกินกับใครบางคนก็ได้ และข้อความของวันนี้แสดงให้เห็นว่า พระเยซูทรงเห็นชายคนหนึ่งชื่อเลวี อยู่ในสถานที่เก็บภาษี คนส่วนใหญ่ไม่พอใจกับคนเก็บภาษี เพราะว่าพวกเขาไม่ชอบความจริงที่ว่า คนเก็บภาษีจะเก็บภาษีจากสิ่งที่ผู้คนใช้ทุกวัน และพวกเขาจะเก็บภาษีจำนวนเท่าใดก็ได้ตามต้องการ และที่แย่ไปกว่านั้น ภาษีถูกใช้สำหรับจักรวรรดิโรมัน ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ผู้คนจะเกลียดชังคนเก็บภาษี พระเยซูทรงศึกษาเลวีอย่างถี่ถ้วนและตรัสกับเขาว่าจงตามเรามา ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะบอกให้ใครสักคนติดตามคุณ เพราะคุณจะต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของคนนั้น และมันไม่ง่ายเหมือนกัน ที่บางคนจะติดตามใครสักคน เมื่อพวกเขาพูดว่าตามฉันมา เป็นเรื่องยากมากที่จะละทิ้งชีวิตที่คุณดำเนินไปและเริ่มต้นใหม่ ที่แปลกไปกว่านั้นคือ ณ เวลานั้น เหล่าสาวกไปหาครูเพื่อติดตามพวกเขา ไม่ใช่ในทางกลับกัน แต่ถึงกระนั้นก็ตาม เลวีติดตามพระเยซูผู้ทรงเรียกเขา พระเยซูไม่ได้สอนพระคัมภีร์แก่เลวีที่ติดตามพระองค์ พระเยซูทำในสิ่งที่พระองค์ชอบทำ กินกับเขา และที่ซึ่งพระเยซูกินนั้น ไม่เพียงแต่มีเลวีเท่านั้น แต่ยังมีเพื่อนของเขาซึ่งเป็นคนเก็บภาษีด้วย พระเยซูทรงเชิญมาที่โต๊ะของพระองค์ คนเหล่านั้นที่คนอื่นไม่ชอบและเรียกว่าคนบาป พวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์คิดว่าพระเยซูจะกินอาหารร่วมกับพวกเขาได้ แต่ผิดที่จะกินอาหารร่วมกับคนเก็บภาษีหรือคนบาป พวกเขาจึงถามสาวกของพระเยซู พระเยซูตรัสตอบว่า เราคิดว่าคนเหล่านี้ป่วยและพวกเขาต้องการการรักษา เรากินกับคนเหล่านี้เพราะเรารักษาความเจ็บป่วยของพวกเขา ถ้าคุณคิดว่าคนเหล่านี้เป็นคนบาป พวกเขาต้องการเราจริงๆ เรามาเพื่อเรียกคนเหล่านี้ เรามาที่โลกนี้เพื่อกินอาหารกับพวกเขาและอยู่กับพวกเขา พระเยซูต้องการกินและทำงานกับคนที่ทุกคนรังเกียจ เพื่อสอนพวกเขาถึงวิธีที่จะเป็นประชากรของพระเจ้า คุณคิดอย่างไร ฉันคิดว่าคำสอนของพระเยซูไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นสิ่งที่งดงามและมีชีวิตชีวา ในขณะที่พระองค์สอนเราผ่านการกินอาหารร่วมกับเราในช่วงชีวิตของเรา